ขออย่างหนึ่งผมขอมาอีกนะ
ได้
เพราะวันนี้แม่งไม่มีพิตตี้
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่าพวกเราสองคนนะครับผมต่อเต้บาซินนะฮะกับ
กับใหม่โลหนาครับผม
ไม่ใช่โรฮิงญานะฮะ
ไม่ใช่ครับผม
<laughs> อ่ะ
โลยานี่พม่าไม่ใช่
พม่าแล้วอ่ะเรามากันสองคนถามนิดนึงนี่คือรายการอะไรฮะ
อ่าเป็นชื่อรายการคือรายการป่าวิทย์คุยบอลสิบแปดบวก
เฮ้ยสิบแปดบวกนี่ต้องหื่นนะ
ก็ก็คือนิดๆนะครับ
<laughs> อ่ะคอนเทนต์หลักๆเลยของรายการเราเราจะไปทำอะไรบ้างครับคุณใหม่โรฮิงญาฮะ
คือคอนเทนต์รายการเราก็คือเหมือนว่าเราจะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเจ็ดคนเดินสาย
อ่า
ทีมฟุตบอลเจ็ดคนเดินสายของบ้านเรา
ครับ
ครับผมก็คือเราจะเน้นไปทางบอลเจ็ดคนเป็นหลัก
เป็นหลักนะ
เป็นหลักครับผม
แต่สิบเอ็ดคนเราก็ไปนะ
ไปครับไปสิบเอ็ดคนฟุตซอลห้าคนสามคนสองคนหนึ่งคนเราไปหมดครับ
เออ <laughs> คอนเทนต์หลักๆของเราคือเราจะไปตามบอลเดินสายนะครับ
ใช่ครับทีมบอลเดินสายเจ็ดคนเจ้าของทีม
อ่า อ่า
อ่า
ทำความรู้จัก
ทำความรู้จักหรือไม่ก็คืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวฟุตบอลหมด
อ่า ครับ
อ่าที่เกี่ยวฟุตบอลหมดเราไปหมดไม่ว่าจะเป็นสนามบอลหญ้าเทียมเจ็ดคน
อ่า ครับ
สนามมวย
เอ้ยเอาด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้ผมเห็นนัก
<laughs> เขายังเข้ายัง
นักบอลเขา <laughs> ชอบมีมวยที่สนามผมก็เลยเออ
เอ้ยแต่ผมเห็นเคยเคยเห็นอยู่นะโดยเฉพาะไอซอเนี่ยเห็นกับตาเลย
ซอแฟร์เทค
โอ้
โอ้โห
อ่าคอนเทนต์หลักๆเลยนะครับก็อย่างที่คุณใหม่บอกนะครับอ่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญไหมฮะเทปแรกของเรา
อี พี แรกวันนี้เราประเดิมด้วยยอดทีมแห่งบางนา
อ่าชื่ออะไรอ่ะผมอยากรู้มาก
ผมผมผมยกให้ทีมนี้เป็นยอดทีมบางนาอีกทีมนะฮะเพราะว่าเป็นทีมที่รวมสุดยอดนักเตะเดินสายเจ็ดคนบ้านเราไว้หลายคน
อ่า อือหือ ฝั่งบางนาใช่ไหมฮะ
ฝั่งบางนาครับฝั่งสมุทรปราการ
อ่าคุณใหม่อ่าอ่าคุณใหม่เนี่ยไปอยู่อยู่แถวบางนานะฮะ
ใช่ครับผมฝั่งสมุทรปราการเนี่ยคือนักเตะเจ็ดคน
อ่า ครับ
อ่าที่มีชื่อ
ครับ
ในฝั่งเนี้ยหลายคนแวะเวียนมาเล่นให้ทีมเขา
อือหือแสดงว่าสภาพการเงินต้องดี
คือทีมนี้ผมผมพูดตรงนะผมยังข้องใจอยู่ว่า
ว่า
ทีมนี้เขาจ่ายตังค์นักเตะยังไง
อ่า
ผมก็งงๆนิดๆอ่ะถามว่า
<laughs>
มันเดี๋ยวไว้เชิญเขามาถามดีกว่า
โอเคถ้างั้นพบกับเขาเลยดีกว่าขอเชิญผู้จัดการทีมหน่อยดีกว่าครับพี่ติงออกกันไนท์นะฮะนี่ฮะ
ครับผม ครับผม ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่
โอ้ย
เดี๋ยวดูนะผมมั่นใจนะ
ยืน ยืนเมื่อย
ต้องมีคอมเมนต์ต้องมีคอมเมนต์แซวอ่ะนี่ออกมาจาก เอ วี ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ติงแนะนำตัวหน่อยครับชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับ
ดูกล้องเลยชื่อจริงครับธีรเทพสุดดีครับชื่อเล่นชื่อติ่งครับผม
อ่ารับรู้แล้วนะครับเป็นเจ้าของทีมอะไรฮะเอาเลยครับ
ชื่อทีมก็ Organizer ติ่ง Organize ครับ
นี่ช่วยเล่าประวัติคร่าวๆหน่อยพี่อยากรู้อยากรู้ประวัติความเป็นมาเอ่อความความเป็นมาของติงออแกไนซ์รวมตัวกันได้ยังไง
เราว่า ก็ แรกๆก็น่าจะส่งบอล พวกบอลถ้วยวันเดียวเอ้ยบอลถ้วยแบบทัวร์นาเมนต์นะครับแบบ
ครับ
ประมาณแบบว่าเตะทุกวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเออแล้วก็
อืม
พอเรามารู้จักบอลเดินสายแล้วน้องๆก็ชวนแบบส่งบอลวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ย
อ่าคือตอนแรกเหมือนเหมือนกับว่าชวนเตะ
ก็
รวมๆน้องๆมาเตะเล่น
ก็ประมาณนั้นพอพอเรามีทีมทีมงานประมาณหนึ่งเราก็มันมีแบบ
อ่า อ่า
แบบเพื่อนชวนแบบเฮ้ยมันมีบอล
อ่ามันมีรายการมา
บอล มันมีรายการบอลถ้วยนะเป็นแบบแบ่งสายแต่เขาเตะทุกวันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งจะเตะประมาณ
ครับ อืม
แมตช์หรือสองแมตช์แล้วแต่รายการอะไรประมาณเนี้ยกลางแดดอะเป็นแต่เป็นสนามหญ้าจริงนะ
อ๋ออ่าอ่า อ่าอ่าสมัยก่อนมันยังไม่มีใช่ไหมฮะสมัยก่อน
เป็นสนามดินนะ ไม่ใช่แบบสนามสวยๆแบบทุกวันนี้นะเออแบบ
แล้ว
<laughs>
ทีมชื่อทีมติงออแกไนเนี่ยครับมันมันมาจากยังไง
เออ
ถึงมาเป็นชื่อทีมติงออแกไน
เออ
ใช้ชื่อเนี่ยกี่ปีแล้วพี่เออ
ที่เป็น น่าจะประมาณถ้าเป็นชื่อเราเองคือติ่งเป็นชื่อเราใช่ไหม organize คือเป็นเป็นอาชีพ
อ่า อ่าครับ อืมอ๋อพี่ทำอาชีพ organize
ก็เลยเหมือน ใช่ก็เลยเหมือนเอาติ่งกับอาไอชื่อชื่อชื่อเล่นกับชื่ออาอาอาชีพการงานมารวมกันเป็นติ่งออแกไนซ์ประมาณเนี้ย
อ๋อ อ่า ครับ อืม
ครับ
อืมก็ก็ใช้เวลากี่ปีพี่ในการสร้างทีมเนี่ย
ถ้าถ้าชื่อติ่งเลยนะประมาณสอง
ชื่อติงอ่ะชื่อติง สองปี
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือจะใช้จะอยู่เบื้องหลังประมาณเนี้ย
อ๋อก็คือเหมือนกับว่ามีน้องๆมาขอสปอนเซอร์แล้วก็ช่วยไปแต่ไม่ได้ใช้ชื่อพี่
ใช่ ใช่ ใช่แต่นักเตะก็คือเราเป็นคนหา
อ๋อก็พี่หานักเตะเขาอีกต่างหาก
ใช่ก็คือเหมือนกับก็เหมือนกับเต้ใช่ไหม
อ่าครับ
เต้มันอยากส่งบอลเต้บอกว่า
ครับพี่
พี่ผมอยากส่งบอลรายการนี้ประมาณเนี้ยก็ใช้ชื่อเต้ไป
อ่าครับ
เงี้ยแต่
แต่ว่า
แต่คือพี่ติง
แต่คือพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่หานักเตะเองนะประมาณเนี้ย
โอ้โห นี่หาให้ทุกอย่างเลยดิ
ครับก็คือเหมือนกับอย่างเรามีนักเตะที่เราแบบ อยู่ชอบอยู่แล้วไงอย่างไปเอาอย่างใหม่อยู่อยู่พี่รู้จักใหม่ใหม่บอกเดี๋ยวมาเตะกับพี่นะเดือนนี้เดือนนี้อะไรประมาณเนี้ยชวนกันมาประมาณเนี้ย
อ่าอ่า ครับ ครับ อ๋อก็ก็คือชวนชวนกันมาเรื่อย
ใช่แต่ก็คืออย่างอย่างเต้อาจจะมีคนของเต้อยู่บ้างแต่ก็อาจจะ
ๆอ่าของผมมีห้าคนอ่าของพี่มีห้าอ่า
ก็พี่อาจจะเอามาสัก หกเจ็ดคนอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อ่าอ่าก็เหมือนว่ารวมๆกัน
ใช่ใช่
อืม
แล้วตอนนี้สมาชิกในทีมอะครับมีกี่คนนะพี่
โอ้อย่าให้นับเลย
<laughs> ตอนนี้ถามตรงๆ
ที่
เฉพาะ
เลยพี่
ที่มีที่
เฉพาะเฉพาะในไลน์กลุ่มที่เป็นที่ในไลน์กลุ่มมีสามสิบคน
โอ้โหสามสิบคนนี่มาเตะจริงๆกี่คน
สามสิบคนจะบอกก่อนว่า ตัวที่แบบเป้งๆเลยนะสามสิบคนเนี่ยคือแบบว่า
ครับ อันนี้คือตัวชุดหลักๆเลยใช่ไหมสามสิบคนที่ที่มาเตะประจำ
ครับ
ก็
ใช่ไหมฮะ
ก็มี
คือ
ชุดบีอยู่ไม่กี่คนหรอก
ผมแทรกนิดนึงก็คือ ที่ผมเห็นคือทีมพี่จะมีทีม A ทีม B
อ๋อมีสอง
ทีม
ชุด
มีสองชุดอาจารย์เต้มีสองชุดครับผม
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ทีมทีมฟุตบอลทีมหนึ่งที่มีสองชุดเนี่ย
ใช่
ผมว่ามันไม่ธรรมดานะ
ไม่ไม่ธรรมดามาก
เออ เพราะว่ามันต้องรวมคนหมู่มากมาอยู่ในในที่ที่เดียวกันเนี่ยการดูแลปกครองมัน
ไม่ธรรมดา ใช่ ใช่ครับผม
มันเป็นยังไงพี่ ผมอยากรู้มากเลยความสัมพันธ์ภายในทีมเนี่ย
ก็ส่วนก็คุยกันในไลน์อยู่แล้วก็คุยปกติอะแต่เรื่องหนึ่งที่ผมจะจะแบบจะพูดประจำเวลาแข่งขันคือเรื่อง
ครับ
มารยาท
อืม
อ๋อใช่อันนี้ผม
ซึ่งซึ่งสำคัญ
มารยาท
ผม
ผมมองว่าสำคัญ
ในในทีมผมนะ
ผม
อ่าครับ
ต่อให้
เห็นมาผมผม
ต่อต่อให้คุณเก่งแค่ไหนชื่อเสียงคุณแต่ถ้าเกิดคุณไปเล่นอย่างคุณไปเล่นทีมเต้
อ่าครับ
คุณเป็นซูเปอร์เป็น
ซุปตาตัวหลักอ่า
อ่าในทีมเป็นตัวหลักแต่อาจจะแบบเกเรนิดนึงอาจจะเงี้ยแต่พอมาเล่นทีมผมผมจะบอกก่อนเลยนะว่าคุณเคยอยู่ทีมอื่นยังไงผมไม่รู้นะแต่ถ้ามาอยู่ทีมผมผมขอเรื่องเดียว
อ่า ครับ อ่าฮะ ครับ
อย่านอกเกมอย่าอย่าแบบอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม ก็คือเป็นสุภาพบุรุษในวงการบอลดีกว่า
ใช่คือเล่นเล่นเล่นหนักได้ครับ
ใช่ใช่ทีมใช่
อืมหนักในเกมใช่ไหมฮะ
แต่อย่าเกเร ใช่แต่อย่าอย่าไปแบบนอกเกมอ่ะคือผมจะไม่เอาแต่ถ้าเกิดมีเคสแบบเนี้ยผมก็จะส่วนตัวแบบเหมือนกับแชร์ส่วนตัวก็เหมือน
อืมอืม อ่า ก็คือตักเตือนก่อน
ต่อว่า ใช่ครับผมบอก
เคยมีไหมฮะ เคยมีแบบนี้ไหม
มีมี
มีไหม
พูดได้ปะวะชื่อนักเตะอะ
พูดได้ได้ได้
<laughs> พูดได้ พูดได้พี่พี่ด่ามันเลย
เต็มที่เลยครับพูดเลยจะจะด่าใครด่าพี่ได้เต็มที่เลย
<laughs> พี่ด่ามันเลย เออไอไอเมย์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงไอ้แซกไอ้แซกไอ้แซกเนี่ยไอ้แซกช่วงหนึ่งมันเคยแบบ
ครับ
คือมันมันเล่นบอลดีอะแต่ช่วงหนึ่งเหมือนมันหลุดอะในเกมอะมันหลุดแล้วไป
อืม
คือ
เตะเขาเงี้ย
เจ้าแซกนี่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นน้องที่เล่นบอลดีมาก
อืม ครับ อืม
ทักษะดีมากแล้วก็เคยเล่นลีกมาด้วย
อ๋อ เป็นอดีตลีก
เล่นลีกด้วยเล่นดีมาก
งั้นผมวิเคราะห์ง่ายๆ ด้วยความเป็นอดีตลีก
อ่าอ่า
ลงมาเล่นเดินสาย
ครับ
อีโก้จะเยอะกว่า
ใช่ก็ก็ผมก็คือพอคนที่เขาแซกไปเตะอะคือผมก็รู้จักส่วนตัวเขาก็นิสัยโอเคประมาณเนี้ยก็ว่าบอกแซกว่าเฮ้ยเล่นแบบเนี้ยเหมือนทำร้ายเขามันไม่ดีนะ
อ่าครับ อ่า อืม อืมอืมทำร้ายเพื่อนเนาะ
เออประมาณเนี้ยเราก็บอกใช่เขาบอกส่วนตัวคือแบบก็บอกถ้าเกิดครั้งเนี้ย
ครับ
พี่ก็เตือนแล้วกันถ้าเกิด
อืม
เบียดมีครั้งหน้าก็คือก็เหมือนเองก็ไปเล่นทีมอื่นเถอะประมาณเนี้ย
<laughs> คือพี่ก็พูดตรงๆเลย
ใช่บอกตรง
มี อ่านักเตะคนหนึ่งผมว่าอาจารย์เต้เป็นที่ชื่นชอบเป็นพิเศษอยู่ในทีมติงเอาไว้ไนท์
คนไหนฮะ คนไหนฮะ คนไหนฮะ
ดีซอ
เอ่อ อ๋อ ไอซอเหรอโอ้ยเห็นกระตาเลย
ดีซอครับผม
โอ้นั้นเห็นกระตานะ
แต่ว่าในเล่นในติงเอาไว้ไนท์ไม่มีนะครับ
ไม่มีเกเรเลยนะ
ไม่มี
ไม่งั้นมันถึงมาเกเรกับเอเชีย
เออแต่ทีมอื่นไม่รู้แต่แต่แต่พี่ก็บอกว่าเฮ้ยซอถ้ามาอยู่กับกูเนี่ยกูขอชื่อกูชื่อ
อ่าชื่อติ่งชื่อติ่ง
ติงอ่ะคือมึงจะทำให้เสียคือแพ้ช่างมันไม่ได้แชมป์ช่างมันแต่พี่ขอเรื่องเดียว
อ่า อืม แต่ปทีมอื่นนี่มันสาวเขาเลยนะโอ้นึกว่าว่ายน้ำ
ไม่รู้นะกูไม่รู้
มันสาวมันกูใหญ่เลย <laughs> ออกไปถนนมันจะวิ่งตามเขาเลยนะไอ้ซอน่ะ <laughs> แล้วเห็นก็แต่จริงๆไอ้ไอ้ซอมันไม่ใช่คนเกเรนะ
ผมไม่ใช่ไม่ใช่น้องเป็นน้องนิสัยดีนิสัยดีมาก
เอ้ยผมจริงผมเออผมนี่เวลามันเมาเนี่ยมันไม่ได้เกเรเลย
อืม
มันรั่วมาก <laughs> เออ
น้องนิสัยดีมากครับผม
มันเมากับไอ้ยูเนี่ยมันรั่วมาก
ครับผม
ต้องแซกนี่เล่นตำแหน่งไหนพี่
อ่ามันมันถ้าเล่นกับผมมันจะอยู่
อ่า
มันเล่นทั้งสองฝั่งกับแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วแต่
อ๋อมันเล่นด้านข้างเป็นผู้เล่นด้านข้าง
ใช่คือผมจะให้เล่นถ้าบอลเจ็ดคนนะ
อ่าครับครับ
เพราะมันจะยิงดีไง
อ๋อมันยิงจากระยะไกลได้
บางทีใช่ใช่บางทีมันก็สลับฝั่งต้องดูว่ามันต้องดูสถานการณ์ด้วยว่า
อืม
เจอกับทีมนั้นบางทีแบ็กฝั่งนี้มันอ่อนอย่างเงี้ยบางเรายกจืดแล้วก็พอมันพอไอ้เซ็กมันยิงบอลไกลดีไงฟรีคิกก็ดี
อ่าเราไปจี้จุดเลยใช่ไหมอ่า ครับ
ครับประมาณเนี้ย
อืม อือหือถือว่า
อันนี้คือเป็นกัปตันทีมผมนะผมให้มันเป็นกัปตันด้วย
อ๋อเป็นกัปตันด้วยโอ้โหกัปตันแซก
เพราะเพราะผมบอกว่าเนี่ยมึงเป็นกัปตันแล้วมึงต้องรู้จัก
ต้องควบคุมนะเออ
อ่าใช่มึงต้องมึงต้อง
อารมณ์เหมือนนี่ไงธีราทรไง
ประมาณนั้น
อ๋อ
อ่าใช่ไหมต้องแบบพอเป็นกัปตันแล้วแบบต้องต้องควบคุมตัวเอง
ผมว่าประมาณนั้นใช่ ใช่ครับผม
เอออ่ะพอถามนิดนึงพี่มีสโลแกนทีมไหม เออ
สโลแกนทีมคืออะไรวะผมคิดไม่ออกกันแต่ก็เหมือนที่บอกอ่ะผมเน้นมารยาทครับ
อืม
สโลแกนทีมก็คือเหมือนกับว่าฉายาทีมแบบพี่
เออมีไหมฉายงฉายา
มีไหมมี
ฉายา
ที่เขาให้ให้กันมาในวงการเนี้ยพี่
ที่เขาตั้งให้
ถ้าเป็นทีมฉายาทีมไม่มีเป็นแต่ฉายาตัวเอง
อ่ะฉายาพี่ก็ได้ <laughs> อ่า
พี่ก็มีฉายาของเขาอยู่
มี มันมีมันมีเฮียหนวดกับ
อ่า เฮียหนวด
กับไอโมซาด้าบางนา
โม <laughs> ไอ้ผมชอบผมชอบหลังผมชอบหลังรสนิยมดีพี่
แต่อีกอันหนึ่งเขาก็มานะช่วงหลัง
ใช่ใช่ครับ
ของบอลร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วอยากจะทราบครับว่าในทีมอะครับมีนักเตะสำคัญไหม
อืมตัวหลักหัวใจแกนหลักอะไรไงพี่แกนหลักแกนหลัก
ตัวหลักของทีมใจของทีม
จริงๆก็ ตัวหลักจริงๆก็คือจะใช้ คนประจำอยู่แล้วครับถ้าเกิดรายการมันไม่ชนกันเยอะแบบทีมใหญ่ๆเขาดึงพวกนี้ไปเงี้ย
ครับ อ่า
ผมก็จะเรียกตัวเดิมๆอะครับ
ครับ
ก็จะถามก่อนเวลาส่งก็คือจะจะถามน้องก่อนว่า รายการเนี้ย จะมาเล่นกับพี่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
คือเราจะถามเราจะไม่ไม่เชิงบังคับนะเพราะบางทีเรา
อ่า
เราเข้าใจว่ามันจะมีทีมใหญ่ทีมชวนอะไรเงี้ย
ทีมอ่าทีมใหญ่ที่เขาไปส่งอ่า
ใช่บางทีก็เกรงใจน้องมันอ่ะเผื่อมันลำบากใจถ้าเกิดเราไป
ครับ
ไปจี้เด็กเนี้ย
อ่าอ่า
น้องมันก็เหมือนมันก็อยากมาเล่นกับเราไอ้นั่นก็เกรงใจเงี้ยเราก็บอกว่า
อืม
ก็คือถ้าเกิดเขาชวนก็คือ
ไปเล่นกับเขาก่อนได้เลย
เออก็ได้รายการคือของผมไม่เน้นไม่เน้นเงินรางวัลนะ
อืม เน้นอะไรฮะ
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้
ก็ เน้นเน้นว่านักเตะว่าง
ผม
อ๋อเน้นนักเตะว่างนะโอเค
ไปเงี้ย เออถ้าเกิดหนึ่งสองสามสี่ห้าที่เราคิดไว้อะมันว่างมันอยากไปเล่นหรือคือเราจะส่งแต่ถ้าเกิดแบบ
อ่าฮะ อ่า อ่า อ๋อคือพี่พี่เป็นประมาณนี้ว่าถ้าตัวหลักว่างถึงจะส่ง
อืม อืม ครับบาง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 รายการเราก็ส่งทั้งสองชุด
อืม โอ้โหเอบีเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ส่งใช่แล้ว
ใช่เหรอ
ที่ผม
เคยมีรายการที่ส่งทั้งสองชุดแบบรอบแปดทีมแม่งจับเจอกันเอง <laughs> ไอสัตว์เอ้ย
ใครจับวะเนี่ยมือมารจริง